Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch another very funny, very entertaining Songkran video. And this time we are gonna watch T V news uh, reporters, and this is always very funny for me. And actually I remember that this man, he's from Japan. I remember him from last year. And uh, let's read the translation. From reporter to disaster victim, encountering Thais who are camera friendly. What time will I be able to work? This is gonna be very funny, I'm sure. We are gonna watch this video from Thailand Lover YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and let's start.
จากผู้สื่อข่าวกลายเป็นผู้ประสบภัยค่ะ เจอคนไทยสู้กล้องแหมจะได้ทำงานกันกี่โมง
น้ำก็เยอะมากๆนะคุณผู้ชมยังไงนะฮะใครที่ยังไม่ได้ออกมาตอนนี้มายังทันนะครับ ยังสามารถมาได้นะครับครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ถนนข้าวเหนียวนะครับ ในตอนนี้นะครับ
รวมคลิปความฮานะคะ คลิปเรียกรอยยิ้มค่ะ จากสารพัดช่องเลย เมื่อผู้สื่อข่าวต้องลงพื้นที่รายงานสถานการณ์เทศกาลสงกรานต์ค่ะ จากผู้สื่อข่าวนะคะ สภาพของแต่ละช่องเนี่ยแทบจะกลายเป็นผู้ประสบภัยกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากคลิปไฮไลท์กันก่อนเลยค่ะ สถานการณ์ของนักข่าวช่องสามนะคะ ที่เตรียมรายงานสดณถนนบรรทัดทองค่ะ
Channel three.
ตอนแรกนี่ก็เหมือนจะเงียบๆนะ สถานการณ์ปกติสุขดูไม่มีอะไรนะคะ เห็นมีแต่น้องรูปหล่อเสื้อสีดำมายืนอยู่ข้างๆค่ะ ทำไปทำมาพวกมายังไงไม่รู้ค่ะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวสถานการณ์ก็เกินจะควบคุมค่ะ ก็เป็นอย่างในคลิปเลยค่ะ
Out of control. <laughs> This is so funny. <laughs> No. Oh no. He's really a victim. No, it's really a victim. Not a reporter anymore. He's really a victim. These guys are so funny. Okay. <laughs>
ซึ่งคอมเมนต์ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ คือโฟกัสไปที่น้องเสื้อดำค่ะอ่าคอมเมนต์นะคะบอกว่าสักพักเดี๋ยวเสื้อดำได้เซ็นสัญญาช่องสาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสื้อดำแวบๆนะคิดว่า เจ เค มาเล่นสงกรานต์คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาคือใครอะหล่อขาวสูงพระเอกเกาหลีหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพี่ผู้ชายเสื้อดำก็คือมาจองพื้นที่ก่อนใครเพื่อนเลยเจ้าของช่องเข้ามาตอบค่ะบอกว่าแหมมารอ airtime อยู่สิบนาทีคือยืนสู้กล้องมากเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนอื่นหนีกล้องแต่คนไทยเล่นกล้องค่ะกล้องใครไม่สนล็อกเข้าหมดเพราะเราก็เคยเป็น
Wow. Wow.
น้อง
He waited ten minutes for the show. This is really very interesting. Okay. He really wanted to go live T V.
เนี่ยกำลังเตรียมจะยืนรายงานข่าวค่ะคุณผู้ชมก็ยืนสงบจิตสงบใจอยู่นะอยู่ๆโดนหอมแก้มค่ะเล่นเอาเขินกันไปเลยไปไม่เป็นเลยอันนี้ไม่เป็นอันรายงานข่าวกันเลยทีเดียว
Okay. Kissing. Okay.
จ๋าเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๋า จ๋าของแท้จ๋าของแท้จ๋าตัวปลอมหนวจ๋าของแท้จ๋าของแท้จ๋าของแท้ตัวจ๋าตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งงงิงงงแงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักจุกจิกกุ๊กกิ๊กต้องแกงกินจุ๊บกินจิ๊บจุ๊บจิ๊บให้หมด
ถัดมาทางด้านฝั่งโมโนกันบ้างนะคะยืนรายงานข่าวอยู่ดีๆที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นค่ะไม่ทันไรค่ะมีน้ำเย็นมาหยอดทางด้านหลัง นะคะแถมสาดใส่ปากเต็มๆอีกคงรู้ละค่ะว่าหิวน้ำนั่นแหละแหมน้ำใจคนไทยจริงๆค่ะ
Cold water, oh no.
น้ำก็เยอะมากๆนะคุณผู้ชมยังไงนะฮะใครที่ยังไม่ได้ออกมาตอนนี้มายังทันนะครับยังสามารถมาได้นะครับครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ถนนข้าวเหนียวนะครับในตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้กลับไปที่สถานีครับคุณผู้ชมโอ้โห น้ำ
<laughs> No.
ย้ายไปดูที่สีลมกันสัก
That was so funny. Let's watch it again. It was really so funny. Oh no, this is unexpected.
ที่ถนนข้าวเหนียวนะครับในตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้กลับไปที่สถานีครับคุณผู้ชมโอ้โห น้ำ
ย้ายไปดูที่สีลมกันสักหน่อยค่ะคุณดนัยนะคะผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดค่ะโดนคนไทยสู้กล้องเหมือนกันค่ะทุกคนน่ารัก
Okay. Silom.
นะคะให้ความร่วมมือมากโดยเฉพาะคุณป้าเสื้อแดงค่ะเดินตัดหน้ากล้องไปชิวๆเลยนะคะไม่สนใจว่าเขาถ่ายอยู่นะปล่อยให้เว้นช่วงว่างนานไปนิดเดียวเองนะคะตามมาติดๆพี่คนแบกน้ำแข็งก็เดินผ่านมานะคะตามไปติดๆเลยที่เหลือนะคะนอกจากนั้นนะคะพรรคพวกก็ลอบทำร้ายกันทางด้านหลังค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ
Channel seven. Ooh. <laughs> This is so difficult.
และถัดมามาดูความพยายามของสาวเนชั่นกันบ้างค่ะ เรียกว่า แกล้งกันจนไม่เป็นอันสัมภาษณ์กันเลยทีเดียวค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าการเป็นนักข่าวเนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์มันไม่ง่ายเลย เวลาจะรายงานข่าวเนี่ย โอ้โห เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยรอกระหน่ำรอ
Waiting to bully, no.
เวลายืนรอรายงานสดใช่ไหมคะ
No.
ก่อนจะเข้ารายการ ก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ได้เกิดสงคราม water war เลย พอสามสองคิว เริ่มพูดเท่านั้นแหละ กระหน่ำยิงกันมาเลยทีเดียว
Now it's time for craziness.
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ ก็โดนแกล้งกันกระหน่ำเลย อันนี้แค่เบาๆนะคะ ยังไม่ได้เริ่มเล่นอย่างเป็นทางการเลย ก็โดนขนาด
But they are foreigners, right? They are not Thai people. Even the foreigners, they are crazy. They are teasing the T V reporters.
นี้แล้วเป็นยังไงไปดูตอน
<laughs>
on air กัน
ไม่ใช่แค่ผู้สื่อข่าวไทยเท่านั้นนะคะ นักข่าวญี่ปุ่นก็เปียกแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ภายในพริบตาจริงๆ คุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวที่รอถ่ายทอดสดกันอยู่นะในห้องส่งเนี่ย พอเขาเห็นเพื่อนโดนสาดน้ำที่หน้าจอเท่านั้นแหละ ไม่มีใครตกอกตกใจสงสารอะไรกันเลยขำพร้อมกันทั่วหน้ากันเลยค่ะ
This is from last year.
กระปอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
マイクありますから。
えー私は今バンコクからバンコクから車でいちじかんほどの距離にあるですね、バンセンビーチ、バンコクから
マイク、マイクちゃんとビニールかかってる。
バンセンビーチという場所に来ています。
はい、
はい、今ご覧のように、えー、タイ水かけ祭りで大盛り上がりでございます。
何をつけられて
はい。
ペンキではない、なんだろう。
冷たい。
喋れなくなっちゃう。
水鉄砲も来た。
はい、じゃあすいません。
頑張ってください。
すいません。
一通りかけ終わったところで、えー、ここでクイズです。
はい。
えー、このタイ伝統の水かけ祭りなんですが、なんと去年じゅうにがつにユネスコの無形文化遺産に登録され
はい、
This must be icy water, my friends. I'm sure that this is icy water because they they uh, splashed us with icy water also. This is really very cold. This is so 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 scary.
えそうして今年の、えー、水かけ祭りはですね、この無形文化遺産登録を祝福して、えー、政府がある大盤振る舞いをしたんです。その大盤振る舞いとは何でしょうか。
はい、
さん択でお答えください。
はい、えー、タイバンセンビーチから、えー、お伝えしています タイ伝統の水かけ祭り、えー、こちらタイ伝統の水かけ祭りはですね、
Look at the face.
はい。
毎年しがつしがつのタイのお正月を記念するイベントとしてですね、盛大に行われているんです。
おー。ほうほうほ
さてシーエム前のクイズですね。
う。はい。
このタイの水かけ祭りが無形文化遺産に登録されたことによって政府が大盤振る舞いをしたこととは一
あ、そうだ、クイズ忘れ
<laughs>
体何でしょうか。お
<laughs>
うん。
えー、松田さんどれだと思います？
いや、もうこれはお正月っていうことだし、さんばんお年玉じゃないですか。
うん。私、大盤振る舞いといえばね、
ねえ。
という
といえばですよ。
期待を込めて、私もさんばんにします、じゃあ。
うん。
まあまあ、確かにもうさんでいきましょう、今日は。
うん。じゃ、
現金が一番ですよ。
もう白田さん多分聞こえてないけど、さんでお願いします、白田さん。
<laughs> さんです。みんなさんです。
疲れてる。
はい、皆さんさんばんですね。
はい。
えー、答えはですね、残念、
え
にばんの休みが。
にばんか。
Okay. So this is really very funny, my friends. This is one of my favorite reporters in Japan, Japanese uh, reporters. But uh, this video is from last year, right? Because I remember that I already watched this man. He's so funny. The people are so funny. T V reporters, they are really very uh, victims. They are victims from this festival. Thank you, Thailand Lover YouTube channel, for sharing this video with us. Thank you, my friends, for your suggestions. And thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.